นี่ น้ำจิ้มลงไปครับ ใส่น้ำจิ้มให้ถึง กินกันเลยครับทุกคนมา อืม สวัสดีครับทุกคนกินกับกี้อร่อยทุกอย่างเพราะไม่อร่อยเราไม่กินครับวันนี้เราได้นี่เลยเมี่ยงปลาเผาครับหลายคนเคยถามเมนูนี้มานะครับกี้จัดให้เลยนะครับแล้วก็อยากกินเหมือนกันแล้วก็มีโอกาสได้ไปหาครับผมว่าร้านไหนมันอร่อยจนมาเจอร้านนี้อยู่แถวบ้านด้วยคือน้ำจิ้มเขาอะครับนี่เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดตัวนี้ครับผมเป็นน้ำจิ้มแบบถั่วๆนิดนึงคล้ายๆกับน้ำจิ้มแบบแป๊ะซะอะครับอ่าหวานออกหวานนิดนึงนะครับอร่อยมากนะครับแล้วก็ตัวปลาเนี่ยคือหมักได้แบบว่ากลมกล่อมอร่อยมากทุกคนแล้วก็มีผักกินคู่กินแกล้มเนี่ยเยอะมากเป็นปลาทับทิมนะครับทุกคนนี่ราดน้ำจิ้มลงไปก่อน ต้องเป็นน้ำจิ้มผสมกัน ผสมกันลงไปสองน้ำจิ้ม อ้ำ <laughs> อืม ปลาแบบว่า รับรู้ได้ถึงความสดมาก อืม อยากสดน้ำจิ้มเนาะ อืม เยี่ยม ห่อห่อกันบ้างนะครับทุกคน อืม ชอบมากเมนูที่เป็นแบบเมนูห่อห่อเนี่ย <laughs> ใส่ลงไปให้ครบครับไม่ครบไม่ได้นะ ครบหรือยังเนี่ย อืม นะครับเมี่ยงปลาเขาแปลกจากที่อื่นนิดนึงเขาใส่ผักแพรวด้วยเออบางที่จะไม่ใส่ผักแพรวเนาะอันนี้จะใส่เหมือนแบบ เอ่อ แหนมเนืองเลยอ่ะ นี่ น้ำจิ้มลงไปครับ ใส่น้ำจิ้มให้ถึง กินกันเลยครับทุกคนมา สดน้ำจิ้ม น้ำจิ้มเขากินได้ครับ กี้แบบชิมแล้วรู้สึกว่าอืมสดได้ อืมอืม อร่อยเลย ใครเป็นเหมือนกันไหมครับเวลากินปลาเผาอ่ะชอบกินไอ้ตรงพุงมันตรงเนี้ยที่มันแบบมีความมันๆฉ่ำๆหน่อยนะ อร่อยเนอะ มันเป็นความ มันๆน่ะ อืม เพราะมันจะหอมเพราะว่าเหมือนกับพวกเกลือพวกที่เขาหมักอะครับมันเป็นไหลลงตรงแบบตรงพุงมันอะ มันมันนี่อร่อย ใส่น้ำจิ้ม ใส่ให้ครบทุกสูตรอย่าให้ขาด นะฮะ ผักบางทีมันใส่ทีเดียวมันไม่สามารถอะครับมันไม่พอปากเรา เราค่อยๆเติมเข้าไปเรื่อยๆเนาะ จะเป็นเมนูแบบฟินๆสำหรับคนชอบกินผักเหมือนกันเนาะ เพราะว่ามันได้กินผักแบบสะใจอะครับผม <laughs> น้ำจิ้มจะได้ถึง ไป กินปลาแล้วค่อยผักค่อยตามก็ได้เนาะ <laughs> กินไปหลายๆแบบครับมันจะได้รสชาติที่แตกต่างกันไปนะครับ เราจะได้ไม่เบื่อการกินอาหาร อืม อืม ถึงเวลาที่เราจะต้องพลิกพลิกปลาของเราแล้ว เนี่ย มันจะได้กลิ่นสมุนไพรอะครับ อร่อยมาก นี่เลยใส่ผักทีนี้ครับใส่ผักลงไป ใส่เยอะ ซีฟู้ด รสจัดออกเปรี้ยวนิดนึง น้ำจิ้มถั่ว ไป เนี่ย จะมีบางคลิปครับที่เพื่อนๆเราหลายคนว่าทำไมกี้ไม่กินผักเลยอะไรเงี้ยเป็นคนไม่ชอบกินผักหรอไม่ใช่บางอย่างนะครับมันมันไม่สามารถกินคู่กับผักได้นะครับแต่ถ้าเกิดตัวไหนที่มันแบบว่าต้องกินคู่กับผักเช่นพวกเมี่ยงพวกแหนมเนืองอะไรเงี้ยโหชอบมากคนชอบกินผักมาก แต่ผักอื่นๆเราค่อยตามเข้าไป มันไม่พอดีปาก ปากเล็กๆนิดเดียว เดี๋ยวขอไปเล็ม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 อันเนี้ยแบบว่า ก่อนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าตอนสุดท้ายอ่ะกี้จะกินหมดหรือเปล่ากับหนึ่งปลาหนึ่งตัวตรงเนี้ยอืมบึ้มบึ้มมันจะเหลือพวกแบบเศษๆเงี้ยต้องแบบไปค่อยๆเล็ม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 กิน ไม่เหลืออะไรเลย ขอมอบเพลงนี้ให้เลยครับไม่เหลืออะไรเลยทุกคนแบบเขาเรียกว่าอะไรนะถ้าเกิดกินแบบนี้ก็คือแมวร้องไห้ถูกไหมครับก็คือมันเกลี้ยงทุกอนูเลยก็อร่อยจริงๆนะครับประทับจิตประทับใจมากกินบ่อยมากนะครับแต่เพิ่งเอามากินให้ทุกคนได้เห็นกินไปด้วยกันในวันนี้ในช่องนะครับ ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ สลับไปสลับมาเนาะทุกคนเนาะก็เป็นเมนูแบบง่ายๆสบายๆเป็นเมนูอื่นบ้างนะครับอืมเดี๋ยวหลายคนจะเบื่อเมนูกุ้งเมนูแซลมอนกันไปนะครับ เอาละครับไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ วันนี้ไปแล้วครับ กินกับกี้อร่อยทุกอย่าง เพราะไม่อร่อยเราไม่กินครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายทุกคน